รายรับยิ่งท้อ ไม่พอใช้ คิดแล้วใจหาย หดหู่
เดี๋ยวรองเท้าจะเละ
เกิดเป็นขุนทอง มันต้องทน เพราะเกิดมาจน แม่จ๋า ไม่มินเงินน้อยไม่คอยวาสนา ตราบที่แขนขา ยังอยู่ เก็บความทุกข์ เอาไว้ ในใจ ต้องดี ให้ได้ คอยดู ไม่รวยกับเข้าสักทีนะ
อ้าว
ชีวิตไอ้ขุนทองเนี่ยเป็นน้องชายของเจ้าพี่ ตื่นมาในทุกวันทุกวันก็ต้องเข้าป่าตัดฟืนเผาถ่าน
อ้าวอ้าวไง
เอามาแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
บ่นอีกแล้วคุณทอง เอ็งจะบ่นอะไรนักหนาฮะ
ไม่ให้บ่นได้ไงแล้ว
นั่นน่ะ
บ่นทุกวันเลยทำไม
อ้าวมึงจะเล่นใหม่ลิเกอ่ะ
มึงให้กูลงมาเองอะ
เออเดินไปเลยคือจะได้ไม่ต้องเอา
เดินไปนั่นน่ะที่ได้มาน่ะเขาให้แบ่งกัน
ขอบคุณไม่ใหญ่นะครับ
พวกเรารวมๆกันให้ได้800เขาจะไม่จ่ายค่าตัว